ผมว่าอย่างแรกเลยก็คือ เลือกสีที่ต้องการ ตอนนี้เรากำลังหาสีแบบไหนอยู่ สเปคที่ต้องการ ก็สมมุติเราได้แล้วปุ๊บก็ดูสุขภาพ ส่วนมากผมจะไปเอาจากคนรู้จัก ก็เราก็จะรู้ว่าสุขภาพดี เขาไม่หลอกเราแน่ๆ เพราะว่าบางทีนกมันมีเขาเรียกว่าเลือดแฝงเขาเรียกว่า split ใช่ไหมครับ บางทีมันดูไม่รู้ว่า split อะไร เพราะว่ายังมีสีต่างๆที่เรายังไม่มีอีกเนี่ยผมก็เป็นมือใหม่ก็เราก็เริ่มจากสี basic อพอเราเลี้ยงไปเรื่อยๆเราก็จะเริ่มเรียนรู้มากขึ้น ผมก็อยากจะมีสีนั้นสีนี้ไปเรื่อยๆเหมือนนักสะสม เราก็อยากจะ breed ให้มันได้สีอย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ย แต่ถ้าจุดเริ่มของสีใหม่เราไม่มีเราก็ต้องเอาเข้า